สำหรับแฟนๆ เกมแนววางแผนแบบ โฟร์ เอ็กซ์ ชื่อของ Civilization น่าจะเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์โปรดอันดับต้นๆ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เข้าสู่โลกแห่งอารยธรรมนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวเกมที่ต้องทุ่มเทเวลาเรียนรู้ ลองผิดลองถูกมากมายกว่าจะเข้าถึงได้ ซึ่งตั้งแต่ภาคแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มาไกลมากๆ รวมไปถึงยังคงเพิ่มทั้งคอนเทนต์ใหม่ๆ ปรับจูน mechanic แล้วก็คอยเพิ่มนวัตกรรมเข้ามาทุกๆ ครั้ง และกับภาคหลักภาคที่ เจ็ด นี้จะยังคงความยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆ และเปิดรับผู้เล่นหน้าใหม่สักแค่ไหน รวมไปถึงการ Upgrade มาลงบนเครื่อง Nintendo Switch ทู นั้นจะแก้ปัญหาเดิมๆจาก Switch รุ่นแรก และมี performance ที่ดีขึ้นขนาดไหน ก็ต้องมาดูกันใน Sid Meier's Civilization seven Review
Study the past if you would define the future.
Civilization seven คือเกมวางแผนแนว โฟร์ เอ็กซ์ ที่ สี่ เอ็กซ์ นั้นมาจาก Explore สำรวจ Expand ขยายอาณาเขต Exploit เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ และก็ Exterminate หรือว่ากำจัดศัตรู เราจะได้รับบทเป็นผู้นำที่สามารถเลือกได้ตั้งแต่ต้นเกม เพื่อดูแลการเติบโตของอารยธรรมมนุษย์ ตั้งแต่ยุคตั้งถิ่นฐานแรกเริ่มไปจนถึงสังคมที่เจริญก้าวหน้า ผู้เล่นจะใช้หน่วยทหารและหน่วยพลเรือนต่างๆ เพื่อสำรวจแผนที่ขยายอารยธรรมด้วยการก่อตั้งเมืองใหม่ พัฒนาด้านวัฒนธรรมและเทคโนโลยี ใช้ทรัพยากรที่มีเพื่อพัฒนาและแข่งขัน หรือว่าร่วมมือกับอารยธรรมอื่นๆ ที่เป็นคู่แข่ง โดยผู้เล่นสามารถชนะเกมได้หลายวิธี เช่น วิธีทางการทหาร วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม หรือว่าเศรษฐกิจ โดยเราจะต้องจัดสมดุลของทรัพยากรที่มีเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านต่างๆ ระหว่างทางทหาร เศรษฐศาสตร์ หรือว่าการทูต ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ การเล่นจะเป็นแบบผลัด turn ที่เกมจะมีอิสระให้เราสามารถเลือกเล่นตามสไตล์ของเราได้ ว่าอยากจะเป็นผู้นำแบบไหนก็อยู่ที่ผู้เล่นเสมอ เราสามารถเป็นผู้นำที่บ้าสงครามเพื่อพิชิตโลก หรือว่าสะสมวัตถุสร้างสรรค์คุณค่าด้านต่างๆ เพื่อเป็นผู้นำทางด้านวัฒนธรรม หรือเดินหน้าสู่ดวงดาวเพื่อชัยชนะด้านวิทยาศาสตร์ เอาเป็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด และด้วยเหตุนี้เกมจึงมีความสามารถในการเล่นซ้ำได้แทบไม่จำกัดเลย แต่อย่างไรก็ตาม Civilization seven ดูเหมือนจะสร้างความเห็นที่แตกต่างกันในหมู่แฟนๆ อยู่บ้าง โดยที่ Sid Meier ยังคงยึดถือหลักกฎ หนึ่งในสาม ซึ่งหมายถึง หนึ่ง ส่วนของเกมจะยังคงเหมือนเดิม หนึ่ง ส่วนจะได้รับการปรับปรุง และอีก หนึ่ง ส่วนจะเป็นของใหม่ แต่ก่อนที่จะไปดูจุดอื่นข่าวดีก็คือ ความรู้สึกแบบ One More Turn หรือว่าขออีกสักตา ที่ทำให้เสพติดเกมนี้นั้นยังคงอยู่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของเกมนั้นจะใช้แนวทางที่เป็นระบบมากขึ้น เลิกใช้ Builder แล้วให้เราสร้างเมือง นิคมและเขตต่างๆ ภายในเอง พร้อมระบบโบนัส แล้วก็เพิ่มการจับคู่สิ่งปลูกสร้างบางอย่างเพื่อให้ได้ผลผลิตมากขึ้น อาณาเขตสามารถขยายได้โดยใช้ unit Settler หรือผู้สร้างถิ่นฐานเพื่อสร้าง town หรือว่าเมืองเล็กๆ ซึ่งจะส่งทรัพยากรกลับไปยังเมืองหลักของเรา และสุดท้ายเราก็สามารถแปลง town เหล่านั้นให้เป็น city หรือว่าเมืองหลักถาวร และก็พัฒนาได้ต่อไป และเรายังสามารถเลือกความเชี่ยวชาญของเมืองเล็กๆ ได้อีก เช่น เน้นสร้างอาหารแล้วก็เงิน แทนที่จะเน้นจำนวนประชากร หรือเป็นฐานทัพแนวหน้าที่ใช้ฟื้นฟูหน่วยในช่วงสงครามเป็นต้น การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ดีมากๆ เพราะว่ามันเปิดให้ผู้เล่นต้องขบคิดแล้วก็มีอิสระมากขึ้น ว่าจะวางอะไรไว้ที่ไหน ทำให้เราเหมือนเป็นเจ้าของอารยธรรมนั้นมากกว่าเดิม ช่องตารางแต่ละช่องในเมืองของเราสามารถรองรับสิ่งปลูกสร้างได้สองอย่าง เช่น ฟาร์ม หรือว่าตลาด และยังสามารถสร้างทัพเพื่อพัฒนาให้เข้ากับเป้าหมายชัยชนะของเราได้ ใน Civilization ภาคนี้จะมียุคหลักๆ สาม ยุค ได้แก่ยุคโบราณ ยุคสำรวจ และยุคใหม่ โดยแต่ละยุคจะมีรูปแบบของอาคารแล้วก็หน่วยรบเฉพาะตัว เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ เราสามารถปรับเปลี่ยนอารยธรรมของเราได้โดยการพัฒนาจากเชื้อชาติเดิม หรือว่าย้ายไปเป็นอารยธรรมใหม่ เช่น เริ่มเกมเป็นฮัตเชปซุตผู้นำชาวอียิปต์ แล้วก็พัฒนาเป็นสไตล์ราชวงศ์หมิงในยุคสำรวจ โดยยังคงใช้ฮัตเชปซุตเป็นผู้นำอยู่ นอกจากนั้นเรายังสามารถสะสมแต้มต่างๆ ที่ทั้งหมดนี้ก็ช่วยเพิ่มความหลากหลายของเกมมากๆ แต่สำหรับใครที่ชอบการใช้ผู้นำแบบตายตัวตรงยุค ก็อาจจะรู้สึกขัดขัดนิดๆ แต่ข้อดีก็คือเราจะรู้สึกผูกพันกับผู้นำของเรามากขึ้น นอกจากนี้ Civilization เจ็ด ยังมีอะไรให้ทำมากขึ้นกว่าเดิม มีกล่องข้อความเด้งขึ้นมาแทบจะทุกๆ สิบ turn เพื่อให้เราตัดสินใจในฐานะผู้นำ เช่นจะเก็บภาษีจากโรงอาบน้ำเพื่อเอาทองในช่วงต้นเกมดีไหม หรือว่าจะให้ใช้ฟรีเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม ตัวเลือกพวกนี้มีมากมายแล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของเกมได้เลย การทูตก็มีบทบาทมากขึ้น โดยผู้นำสามารถเสนอแนวทางต่างๆ เช่น จัดงานเทศกาลร่วมกัน ซึ่งจะให้โบนัสกับทั้งสองฝ่าย และเรายังสามารถใช้แต้ม Influence หรือว่าอิทธิพล เพื่อรับโบนัสเพิ่มหรือเสนอเงื่อนไขเองก็ได้เช่นกัน ส่วนสิ่งที่หายไปก็อย่างเช่นเผ่า Barbarian ที่ถูกตัดออกและแทนที่ด้วยรัฐอิสระ ที่เราสามารถเป็นมิตรด้วยได้ หรือบางครั้งก็สามารถชักจูงให้เข้าร่วมจักรวรรดิของเราเลยก็ได้ ซึ่งโดยรวมแล้ว gameplay จะดูลื่นไหลแล้วก็ดึงดูดผู้เล่นมากขึ้น progression ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ จนลืมเวลาที่บอกเลยว่าแม้แต่ผู้เล่นเกมนี้เป็นภาคแรก ก็สามารถดำดิ่งเข้าสู่โลกของเกมวางแผนอันยอดเยี่ยมนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่สำหรับใครที่เล่นภาคก่อนๆมาอย่างทะลุปรุโปร่ง อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าภาค เจ็ด นี้ น่าจะยังขาดบทสุดท้ายไป เหมือนน่าจะมียุคที่ สี่ ด้วย ที่ก็หวังว่าเราจะได้เห็นมันถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคต เพราะว่าโครงสร้างปัจจุบันรู้สึกเหมือนจะจบเร็วเกินไป และรีวิวหลักๆนั้นจะเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ทู ที่บอกเลยว่าเพิ่มออปชันต่างๆ ให้สามารถเล่นเกมนี้ได้ประสบการณ์ที่สมบูรณ์มากขึ้น ตั้งแต่การควบคุมด้วย controller แบบปกติ ที่ก็ map ปุ่ม map การควบคุมต่างๆ ออกมาได้อย่างลงตัว แม้จะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สักหน่อย หรือการควบคุมด้วย touchscreen เอง ก็ถือว่าสะดวกขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงด้าน gameplay มากที่สุดเมื่อย้ายมาบน Switch ทู ก็คือการควบคุมด้วย Mouse Mode ของ Joy-Con ที่บอกเลยว่าจากคนที่ไม่ถนัดการใช้เมาส์เล่นเกมนั้น การเล่น Mouse Mode ใน Civilization VII บน Switch ทู ก็ทำออกมาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ และให้ประสบการณ์ที่เพลิดเพลินที่สุดในการควบคุมแล้ว โดย Joy-Con ข้างขวาจะคว่ำลงเป็นเมาส์ ปุ่ม R และ ซี อาร์ จะใช้เป็นคลิกซ้ายและขวา Analog Stick จะใช้เป็น Scroll เลื่อนขึ้นลงเพื่อซูมเข้าออก ส่วน Joy-Con ด้านซ้ายนอกจากปุ่มต่างๆแล้ว Analog ซ้ายก็จะใช้เป็นการขยับกล้องแพนเลื่อนไปบนแผนที่ ที่แน่นอนว่าต้องใช้เวลาปรับตัวสักระยะ แต่พอจับทางได้ก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ลื่นไหลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสลับ unit การวางสิ่งปลูกสร้าง การควบคุมมุมมอง หรือว่าการกำหนดสิ่งต่างๆ ก็รวดเร็ว สะดวก แล้วก็แม่นยำขึ้น ข้อสังเกตเดียวก็คือ Joy-Con ของ Switch ทู เอง เมื่อคว่ำลงเป็นเมาส์แล้วมันไม่ค่อย ergonomic เท่าไหร่ เล่นไปนานๆ แล้วก็จะรู้สึกเกร็งๆ เมื่อยมืออยู่ ด้านงานภาพของเกมนั้นเนื่องจากห่างหายไปจากภาค หก เกือบเกือบสิบ ปี ทำให้ภายในแผนที่โลกของภาค เจ็ด นี้ ละเอียดละออแล้วก็สวยงามขึ้นเยอะมากๆ ทุกอย่างคมชัดละเอียดแล้วก็ลื่นไหล ตั้งแต่เมืองที่คึกคักไปจนถึงภูมิประเทศกว้างใหญ่ รวมไปถึง detail เล็กๆน้อยๆ อย่างควันไอน้ำใบไม้ ที่ช่วยให้ map ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น และยังสามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ยิ่งเห็นรายละเอียดของพื้นที่แล้วก็ unit ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน บทเพลงใน Civilization VII ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ ตั้งแต่กลองเผ่าดึกดำบรรพ์ ดนตรีแบบออเคสตราไปจนถึงคณะร้องประสานเสียงที่สร้างจุดไคลแม็กซ์อย่างน่าตื่นเต้น และที่เด็ดก็คือมีการนำเอาบทสวดนโมตัสสะมาทำเป็น background music อีกด้วย ส่วนของเสียงบรรยายก็ยังคงถ่ายทอดความสง่างาม แล้วก็ความลุ่มลึกให้กับทุกคำพูด และคำอธิบายสิ่งมหัศจรรย์ได้อย่างยิ่งใหญ่ รวมไปถึงเสียงของผู้นำแต่ละคนก็ทรงพลังเช่นเดียวกับรูปลักษณ์ของพวกเขา
Plega a Dios que yo reine, e que este su reino se acreciente sobre la tierra. ¿Se hará igual con el de vos?
ส่วนในแง่ของ performance นั้น รีวิวนี้จะเน้นไปที่การเล่นบน Switch ทู ทั้ง Handheld แล้วก็ Dock Mode ที่ทั้งสองโหมดนั้นจะให้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร โดย Handheld Mode จะรันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส ที่ก็ถือว่านิ่งพอใช้ได้ แต่หากต่อ Dock เมื่อไหร่ เฟรมจะอัพขึ้นมา Target อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ทันที ที่รวมๆแล้วก็ถือว่าลื่นไหลดีจะมีจังหวะแพนกล้องเร็วๆ หรือว่าซูมเข้าออกเร็วๆ ที่กระตุกอยู่บ้าง และอีกส่วนที่แตกต่างก็คือ ยู ไอ ของเกมจะมีการปรับขนาดตัวอักษรแล้วก็เมนูให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเล่น Handheld Mode ที่ข้อดีก็คืออ่านง่ายขึ้น แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งเมนูที่ pop up ขึ้นมามันชอบไปบังเมนูด้านหลัง แต่ก็สามารถกดปิดได้ ที่รวมๆแล้วก็ถือว่าปรับปรุงจากเวอร์ชัน Switch รุ่นแรกไปเยอะมากๆ รวมไปถึงเรื่องระยะเวลาโหลดต่างๆ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย นอกจากนั้นเกมเวอร์ชัน Switch ทู ยังเสถียรขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเปลี่ยน turn ดำเนินไปเกือบจะทันที ไม่ต้องรอนานเมื่อเทียบกับ Switch รุ่นแรก แม้จะยังมีปัญหาให้พบเห็นอยู่บ้าง เช่น เพลงแล้วก็เสียงหายเป็นพักๆ หรือว่าหนักหน่อยเวลาที่ย้ายโหมดไปมาระหว่าง Dock และ Handheld ก็จะเจอเกมค้างหรือว่า Crash อยู่บ้างบางครั้ง โดยรวมแล้ว Civilization VII ถือเป็นภาคต่อที่ยอดเยี่ยมของซีรีส์นี้ นำเอารากฐานที่แข็งแกร่งมากมายมายกระดับขึ้น เรียกได้ว่าสมการรอคอยกว่า สิบ ปีจากภาค หก ไม่ว่าจะเป็นงานภาพ กราฟิกที่สวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบใหม่ๆที่สนุกได้ทั้งแฟนพันธุ์แท้แล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่ เพราะว่ามี tutorial ที่ละเอียดมากๆ แต่อาจจะต้องอ่านแล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้กับมันสักพัก และสำหรับเวอร์ชัน Nintendo Switch ทู ก็ปรับปรุงหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้นจาก Switch รุ่นแรก โดยเฉพาะ performance โดยรวมของเกม เช่น frame rate ที่เสถียร ภาพที่คมชัด turn ที่รวดเร็ว และยังเพิ่มวิธีการควบคุมด้วยเมาส์ ที่ช่วยเปลี่ยน gameplay สำหรับคอนโซลได้อย่างลงตัว ดังนั้น หากคุณคือผู้ที่ชื่นชอบเกมแนววางแผน turn based โฟร์ เอ็กซ์ Sid Meier's Civilization VII ก็คืออีกหนึ่งเกมที่ห้ามพลาด และหากอยากจะเล่นเกมนี้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เวอร์ชัน Nintendo Switch ทู ก็จะทำให้คุณตกอยู่ในโลกอารยธรรม พร้อมกับขอ One More Turn ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบไม่รู้ตัวแน่นอน และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Sid Meier's Civilization VII พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ